วันนี้ bigart ขอพาบุกงาน Pride Month เดือนแห่งความภาคภูมิใจของชาวเรา
ในงาน Pride Bangkok สองพันยี่สิบสาม กับแคมเปญ The Road to Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม กิจกรรมนี้ได้จัดขึ้นในวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
ถูกต้องแล้วครับ เพื่อแสดงจุดนอน เอ้ย จุดนั่ง เอ้ย จุดยืน เอ้ย ถูกแล้ว เราเลยอยากจะพาทุกคนไปชมสีสันของความหลากหลายทางเพศ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปโบกสะบัดธงสีรุ้งไปพร้อมๆกัน Let's go
โห บอกเลยคนล้นหลามมาก
สำหรับงาน Pride Parade จะเริ่มบริเวณหน้าหอศิลป์กรุงเทพจนถึงแยกราชประสงค์ ซึ่งปีนี้มีทั้งหมด หก ขบวนประกอบด้วย
ขบวนที่หนึ่ง สีม่วง Community ขบวนที่สอง สีน้ำเงิน Purpose ขบวนที่สาม สีเขียว Relationship ขบวนที่สี่ สีเหลือง Environment ขบวนที่ห้า สีส้ม Health ขบวนที่หก สีแดง Security
ในแต่ละขบวนนะครับก็จะมาร่วมกันขับเคลื่อนความเท่าเทียมทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับรองเพศสภาพ สมรสเท่าเทียม สิทธิของ Sex Workers และสวัสดิการถ้วนหน้าสำหรับ LGBTQ พลัส
นอกจากพาเหรดยังมีกิจกรรม Pride Stage เวทีฉลองความหลากหลายทางเพศ บริเวณลานเซ็นทรัลเวิลด์อีกด้วย
งานนี้ทุกคนจัดหนักจัดเต็มกันมากๆเลย
ใช่เลย
เอาจริงๆ บอกเลยว่าไม่เคยมาร่วมงานนี้กันมาก่อน สนุกมาก ปีเนี้ยเราไม่พร้อมเลยเอาจริงๆ แต่ครั้งหน้าไม่พลาดแน่ เจอกัน